ลึกลับซ่อนเร้นอยู่ในป่าลึก มีบ่อน้ำเล็กๆ น้ำใสแจ๋วราวกับกระจก ชาวบ้านเรียกมันว่า บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ แต่มีคำเตือนสำคัญ ห้ามขอพรเด็ดขาด ใครก็ตามที่กล้าลองจะพบกับความหายนะ มีคนเล่าขานกันว่า ใครขอพรจากบ่อน้ำนี้ ความปรารถนาจะกลับกลายเป็นความวิบัติ หญิงสาวที่อยากได้ความงาม กลับกลายเป็นหิน ชายหนุ่มที่หวังร่ำรวย กลับพบกับความยากจนถล่มทลาย ความจริงแล้ว บ่อน้ำแห่งนี้ไม่ใช่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อ แต่เป็นบ่อน้ำที่สะท้อนความโลภของมนุษย์ มันไม่ให้พร แต่เพียงสะท้อนความปรารถนาที่แท้จริง และบทลงโทษก็คือ การเผชิญหน้ากับความจริงที่โหดร้ายนั่นเอง ดังนั้น อย่าได้ริอาจ อย่าได้แม้แต่คิดจะขอพรจากบ่อน้ำแห่งนี้ เพราะบางครั้งความจริงที่เราเห็นอาจเจ็บปวดกว่าความหวังที่เราเคยฝันไว้มากนัก